นี่
โอ้นี่สวยสวย
ฮะ
ก็ก็เขายังไม่ใช้ตังค์ผมใช้ตังค์หมดเนี่ย
เออโอ้โห ไม่เคยเข้าเนี่ย
เมื่อวันนี้ อันละเท่าไหร่อันละเท่าไหร่ครับ มัด
ดูเบอร์ต่ำๆอ่ะ
มีสี่แผ่นกับสองแผ่น
เนี่ยสองร้อยยี่สิบ
สองแผ่น ครับ
น็อตล้อสวยๆครับ น็อตล้อไง ทองก็มี เดี๋ยวนะ
อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยไปไหนเนี่ยข้างหลังเหรอ
โอ้โหนี่ ตัดผมไหมที่บ้าน
ไอ้คือไงไอ้
ซื้อเออชอบตัดผมอะ
ไอ้ไอ้อุ้มมันช่างตัด
ใช่ไหม
ช่าง
เออแปะขึ้นท้ายรถเลย ใช่ก็ไม่แน่นะอาจจะได้ ไปเงี้ย
ไม่มีเลี้ยวล้อจะโกหกก็คอยตายคอยไฟช็อตเอาใครมายืนแก้ผ้าผมก็ไม่มองดอกก็ทุกๆคำที่พูดไปจากความในใจ
เก่าเกิน ดูนี่
คอมเรียน
อืม พี เอส ทู ก็มี
เนี่ย
โอ้ sub box นี่ว่า พี่หนุ่มหา sub box อยู่นี่
กระบอก
ถามราคาหน่อยตัวนี้เท่าไหร่
ตัวตัวนี้เท่าไหร่ครับซับบล็อก
แล้วพบคันเดียวครับ
พันเดียวเหรอโอ้
ไม่มีพี่ลองแล้วครับพวกนี้เช็คก็หมดแล้ว
แต่มัน แต่ไม่มี control นะ
ไม่ไม่มีพี่ก็ต่อสัญญาณเข้าใช้ได้เลยครับ
รีโมทไม่มี
อันนี้แค่
อ๋อ
ให้ต่อ power ครับดำแดงแล้วก็สาย power นี่สายสัญญาณแล้วพี่ก็เบสแรงเบสหนักเบสเบาก็พี่ก็ปรับเอาเลย
อ๋อ อ๋อปรับเอาตรงนี้อ่า
เอาไว้ใต้เบาะฟังแบบเบส
อ่า
เราไม่เอาแบบแรงมากฟังเพราะๆสำหรับคนชอบฟังเพราะ
เออ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวรถเขามาเข้าขายของ ต้องฝั่งนู้นพี่ขวามือ ถูกแล้วพี่ขายพันสองไม่แพงครับ เช็คมาจากบ้านครับ อย่าไปต่อผิดอย่างเดียวเช็ค
อันอันนี้เท่าไหร่นะ
พันเดียวพี่ปกติขายพันสองครับ
พันเดียว
ผมขายนี้ประจำถ้าเสียเขาบอกว่าเสียพี่ ถ้าใช้ได้ก็ใช้ได้ครับผมไม่ลูก เอาลูกค้าเดี๋ยวเสียลูกค้าหมด
อืม
เพราะขายตรงนี้ประจำยังไงลูกค้ามาต้องเห็นเจออยู่แล้ว ตามสภาพคือตามสภาพขายเราขายราคาตามราคามัน อันนี้ผมให้ช่างเขาเช็คมาเรียบร้อยหมดแล้วครับเอามาขาย ผ่าน การเช็คมาเรียบร้อย
เอ็ม เอสดี
แต่ละพกมันมาอย่างนี้เลยครับไม่ทำอะไรเลยสภาพนี้ เอ็ม อี เอส
เออเอ็มดีเอส
ที่เขาพอใช้ได้พี่พี่เช็คราคาดูได้นะราคาน่าอยู่พันเจ็ดพันแปดนะของใหม่นะเหลือสองพันกว่าบาท
โอเคเดี๋ยว
ครับ
ถามคนที่เขาฝากหาก่อน
อ๋อไม่แพงพี่ราคานี้เช็คเช็คราคาของใหม่ได้เลย
เดี๋ยวส่งรูปไปเขาดูแต่ราคาไม่แพง ครับครับ
ก็เอา ยังไม่เสร็จมันเดินตลาดนัดอยู่ เปลี่ยนแล้วเสร็จแล้วไง เอ้า ก็มันก็เสร็จแล้วก็มานี่ไง แดงขึ้น อะไรนะ บวกอ่ะโอเคโอเคครับ รู้จัก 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 เจอ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ ครับ
เฮ้ย อยู่ยี่ห้อด้วย
เฮ้ยพี่จะชี้นี่
อืมแต่ต้องซื้อไปแหวะ
นี่
อ่าได้ได้
ของดีโอ้ของดีเออ
ตู้ก็ดีนะเนี่ย
เออ พี่ชี้เนี่ย เฮ้ยสุดยอดเลยเพียง นี่หักคามือ
ฮะ เออ ดูดิ บอกรุ่นรถ